อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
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 บล็อกบล็อก
เอาอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจตรงกันเลยอะ
โอ้ยเอาโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
มือ
โอ้ยเหี้ยอาการหนักอาการหนักอาการหนัก
อุ้ย
สวัสดีครับวันนี้ขวาเศรษฐีดูไบ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่อยู่กับเศรษฐี
ดูไบครับ
ดูไบนะครับใครที่นั่งเก้าอี้นี่จะเป็นเศรษฐี
ดู
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ใช่นะสิ
ฉันนะสิฉันนะสิแต่ต้องรับชะตากรรมที่มันจะแบบว่าไม่อยากจะโดนเท่าไหร่
ใคร โอเควันนี้เราจะมาทำอะไร
เปย์สาว Bigo ครับ
เรามาเปย์สาว Bigo ครับผม
ซึ่งเรามีคอนเทนต์นะ
แต่คนที่จะได้เข้าไปเปย์จะไม่ได้เลือกเอง
ใช่อันนี้ใช่
คือใครที่นั่งอยู่ตรงกลางอีกคนสองคนจะเลือกเข้าไป
มึงก็เลือกให้กูดิขอแบบสวยๆอ่ะ
เลือกใครแล้วมึงเสียอาการมึงก็จะโดนชกปุ๊บแล้วมึงเสียอีกก็ชกปับชกปับเออแล้วมึงก็ต้องเปย์เขาเดี๋ยวต้องเปย์ด้วยยิ่งมีอาการยิ่งต้องเปย์
เป็นมารยาท
ไม่ต้องเปย์ไม่ต้องเปย์เยอะใช่ไหมถ้าเปย์เยอะเดี๋ยวเสียอาการ
เป็นมารยาท
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูพิมพ์ให้เดี๋ยวกูนั่งพิมพ์ให้อย่างงี้มึงนั่งดูอย่างเดียว
โอ้เอางั้นเลยเหรอ
เราก็เติมเพชรเป็นที่เรียบร้อยมันไม่มีสปอนเซอร์ครับผู้สนับสนุนใจดีจากแฝดสยอง
ตอนนั้นเห็นแบบเราเสียอาการแล้วคนดูเยอะทำอีกแต่เป็นสอง Bigo แทนนะ
เอออันนั้นของ
มา
TikTok มา
เลือกเลยไอ้วอสเลือกเด็ด
อุ้ยเห็นขาเห็นขาเห็นขาแล้วอุ้ย
อืม อันนี้คือแบบจิ้มแล้วจิ้มเลยได้ปะ
อ่ะจัดให้เองงามๆอุ้ยมีอาการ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 
ฮะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ได้เริ่มเลย
นี่ฮาว
นี่ฮาว
ๆนี่เอา
คือกูเข้ามาในในนามมึงใช่ไหมโบ๊ทใช่ไหม
นี่
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
ให้ก่อนเลยให้ก่อนเลย
สวัสดีทุกคนพี่เอสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะพี่โบ๊ท
อุ้ยพี่โบ๊ท
อุ้ยพี่โบ๊ทน่ารักมาก
เอ้ามึงเสียอาการนี่เอ้ามึงเสียอาการนี่
เฮ้ยลืมไปแล้วชื่อบาสโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเรียกชื่อโบ๊ทก็เป็นชื่อมึง
เป็นพี่เจนี่
อ่าได้
คุณกดถั่วบ้านเหรอ
อ่ะพิมพ์เลยเอาพิมพ์อะไร
เอาไอ้ติวเตอร์กูหน่อยอะติวเตอร์หน่อยดิ
อ่ะ ติวเตอร์เหรอ
ติวเตอร์เออ มันมีกดที่ตรงนี้ใช่ป่ะ
ต้องถามว่า
เอ้ยอย่ามาเชิง
ต้องถามว่าอยากได้อะไรครับ
อยากได้อะไรครับอยากได้อะไรครับอยากได้อะไรครับไปลอยไปลอยไป
เฮ้ยไฟมันสว่างขึ้นมาเลยวะ
ชื่อแอลบ้างได้ไหมอยากได้อะไรคะ
เอออยากได้อะไรครับ
ทำไมคุณโบ๊ทมีเหรอคุณโบ๊ทมีอะไรให้เราเหรอ
เอาอะไรดีวะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยพี่บะเสียบะอยากไปอะไรคะเฮ้ยลดลดหัวใจลดหัวใจหนึ่งร้อยทัวร์
ไป
เดียวใจเดียว
อยากได้อะไร
คุณพลอยทำบุญด้วยเหรอ
เอ้า
เฮ้ยกูไม่โดน
ไปอีกหนึ่งทัวร์
ขอบคุณนะคุณโบ๊ทเขามองไม่ทัน
โอ
เขามองไม่ทั้นมองไม่ทัน
ขอบคุณนะคะ
ไอ้บ้าสแบบ
ไม่ทันไม่ทันเอ็งเอ็งทำตัวแบบเสียดูไบหน่อยดิเสียดูไบหน่อยดิจัดไปอีกหนึ่งร้อย
ใช่ ไม่ทันดะไม่ทันเหรอ
คุณโบ๊ทชื่อโบ๊ทนึกว่า
อ๋อ
เออ
จะส่งเรือให้ดู
โอ้ชื่อโบ๊ทจะส่งเรือจนดิ
โบ๊ทบอกว่าเรืออะไรของมึงวะ
เรือมันใหญ่มากปะวะ
พิมพ์ช้าแล้วเหมือนไม่เคยเล่นโทรศัพท์อ่ะ
มันพิมพ์ไม่ถนัดอ่ะมึงตั้งอย่างเงี้ย
ไม่ทันเหรอ
กูอย่างนี้เลยละกัน
ไม่ทัน
เออโอ้โหไม่แบ่งปันเลยเนาะไหนเนาะอย่างเงี้ย
เออ
สองพี่คนชื่อพลอย
เมื่อกี้กูต่อยแล้วไอ้เหี้ยไม่ไม่ทำอย่างเงี้ย
อืม
สิ่งทำงานแป๊บแล้วค่ะพ่อ
วินเนอร์
ป๋าสวัสดีค่ะห้องเขามืดไหมโบ๊ทว้าวขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยว่าไง
น้องค่ะ
เฮ้ยอะไรยิ้ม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 
เอาเอาอะไรอ่ะกูยิ้มไม่ได้เหรอ
อะไรยิ้มอะไรยิ้ม
ยิ้มยิ้มยิ้ม
คุณโบ๊ท
โอ้ยอุ้ย
โอ๊
โอ้
ย
ย ไอ้
โอ้ยบล็อกบล็อก
ไอ้
โอ้เอ้าอย่างนี้พอยัง
เขาถามว่า
รู้กูต้องให้มึงน่วมอีกเหรอ
เขาถามว่าเอาอะไรคะ
แน่จริงมึงก็กดหัวใจเอ้ยกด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 วาดรูปกดวาดรูป
เอาวาดรูปยังไงอะ
วาดรูปวาดรูปวาดรูป
วาดรูปวาดรูป
หัวใจหัวใจ ไม่ทันเลย
เฮ้ยมีการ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 
อะไรเฮ้ย
ไอ้โบ๊ท
หัวใจต้องเป็นหัวใจนะ
มึงจะโอ้หัวใจดวงเล็กเหลือเกินโคตรใจน้อยเลย
ให้น้อยไปอ่ะนะเขาก็บอก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ
เขาวาดให้ก็ม้
ยไอ้ที่เอาสวยๆเออเนี่ยสวยจัด
ีใช่เหรอ เออเขาวาดให้ก็มี
อันนี้สวยจัดเลยนะสวยปะ
สวยดิหัวหัวใจอ่ะหัวใจเขาวาดได้สวยมากเลย
ยิ้มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ อ๋อ
วาดรูปสวยอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
มาวาดรูปให้ดูบ่อยๆนะรู้ไหม
ได้เลยนี่เพราะมันเป็นนามมึงไง
ได้เลยได้เลย
มาวาดรูปให้เขาดูบ่อยๆนะ
เออเดี๋ยวค่อยมาวาดทีห้ลังละกันเดี๋ยวค่อยมาวาดทีหลังละกัน
โอ ยมีอาการมีอาการมีอาการ
มีอาการ
ต่อไปใคร
ไอ้โบ๊ท
ไอ้ไหนก่อน
ไอ้โบ๊ทก่อนดิ
จะได้แบบลองเปลี่ยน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 ชื่อเปลี่ยนชื่อเลยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อแบบ
ไอ้ไหนก่อนดีกว่า
ได้เปลี่ยนได้เลยเหรอ
คนคนไหนเปลี่ยนชื่อคนไหนเปลี่ยนชื่อเลย
เป็นชื่อเป็นชื่อไหนไหน
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเออ ไม่งั้นเดี๋ยวเรียกแต่โบ๊ทโบ๊ทไม่ได้เดี๋ยวมันไม่มีอาการใช่ป่ะ
โอเคโอเค เออโอเคโอเคโอเค
เออ
ไหนต้องเอารูปไหนวะ
ได้ได้ ไม่ต้องไม่ต้องเอารูปนี้แหละไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องไม่ต้อง เอาเอา
อ่ะ มากูเลือกให้
กูโดนจ้วงแน่เลย
เอาไปนั่งไปนั่ง
ไหนมานั่ง ไอ้โบ๊ท
เอาไงวะ
เอาไหนดีวะ เฮ้ยเอ็งไม่มีสิทธิ์
อ๋อได้ได้ได้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
กูใส่นวมรอก่อน
เซอร์ไพรส์
เอาวะนี่นี่นี่ ต้องดูอย่างงี้นี่ทีหลังอ่ะ นี่
โอ้ดูตรงฮอตฮอตใช่ไหม
เออ
อ๋อมึงเซียนไงขอบคุณมากที่บอก
ไม่เสียนไม่เสียน
หมัดขวาบังผล
เอายัง ไหนเว้ย
โอ้ยมีรอยสักด้วยอ่ะ
โอ้มีอาการมีอาการ
มีอาการ
มีอาการ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มีอาการมีอาการมีอาการ
โอ้เก็บทรงแล้วมึงเก็บทรงแล้วนึง
ไหนเปิดประเด็นเลยมึงชื่อมึงแล้วจะไปอะไรไปเลยกดกดดอกไม้ก่อนกดดอกไม้ไปเลย
อ่ะได้ได้ได้
ไปก่อนแบบจะมาสักสิบอันสิบอัน
สิบอัน
ไปเลยเลยละเลยเลย
กดเท่าไหร่ก็ได้กดเลย
เลย
พอพอก่อนพอก่อน
พี่ไนท์ขอบคุณ
ไอ้ไอ้ไอ้
มึงไม่มีอาการ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้โดนไปสิบเจ็ดดอก
ต้องต้องเอาแบบบัส
โอ้ยโดนไปสิบเจ็ดดอก
โอ้ยสิบเจ็ด
เอาไปอีกยี่สิบดอกเลยมั้ย
ดูได้วันนี้ค่ะ อีเวน
เอาไป
พี่ไนท์ขอบคุณนะคะ
มึงก็มีอาการจริงๆแล้วมึงเนี่ย
อุ้ยจัดไปไหนเรียกชื่อเราแบบหวานๆหน่อย
ลอง stream ครับ
เอาวะเอาวะลอยไปดิเอามึงกดส่งดิกดส่งดิ
เอาเชือก
เอาวะ
แบบเขินอะ เรียกชื่อเราแบบหวานๆหน่อยโอเค
โอ้ยไหน
เรียกดิ
มึงมีอาการแบบนี้แล้ว
เฮ้ย
เอา
ไอ้สัตว์เอ้ยมือ
ไหนค่ะ
เออโอ้ยเหี้ยอาการหนักอาการหนักอาการหนัก
อุ้ยอุ้ยฟังก่อนฟังก่อน
อืม
แบบนี้หวาน
จัดให้ของงามๆ
เอาเอาอะไรดีนะ
ไป
จัดรถไปจัดรถไปหนึ่งคัน
เฮ้ยเขาเล่น พับจี แต่ไม่เล่น Free Fire
โอ้
โอ้
ไอ้กูว่าต้องเปลี่ยนแล้วว่าอะไรกูจะน่วมไปแล้วอ่ะ
ไม่ต่ออ่ะบอกเล่น พับจี เล่น Free Fire อ่ะเฮ้ยเล่น พับจี เหมือนกันเลย
ชื่อไนท์เหมือนกันเหรอคะ
มันมีไนท์อีกคนหนึ่ง
แต่ไหนนี้สายเปย์
แต่เมื่อกี้แต่แต่เมื่อกี้ไนท์กูเมื่อกี้ไนท์กู
เอาละ
เป็นครับ
มันมันมันเอางี้
เต้นครับ โอ้ยพี่นายไม่ต้องลอยก็ได้ค่ะห้องหนูไม่มีใครแย่งพิมพ์จริงๆ
ไอ้เขาจะเต้นให้ดูแล้วเฮ้ยทุกคน
เพลงแบบว่าที่หนูชอบ
ไหนยังไม่มีอะไรเลยมึงมีอาการอีกแล้ว
อะไรเนี่ยมึงอะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เก็บทรงครับก็ไม่เท่าไหร่
เรามีอาการมึงมีอาการเหรอมันมันได้มันได้มันได้วะ
ยัง ไม่ไม่ อ๋อ ไม่ไม่
เออ
ดูเขาเต้นหน่อยละกันอืม
อ่ะเต้นเสร็จแล้วค่อยค่อยค่อยไปแล้วกัน
หนึ่งที่
เอา
มีอาการมีอาการ
ไม่ดิ เขาให้ตบมืออ่ะโอ้
อ๋อ
พอแล้วไปคนต่อไปคนต่อไปไอ้โบ๊ทบ้างดีกว่า
อ๋อนึกนึกว่าจะไม่พอแล้ว
ไอ้โบ๊ทบ้างดีกว่าไอ้โบ๊ทบ้างดีกว่าเดี๋ยวไอ้ไนท์หาให้เลยแบบไอ้บาสกับไอ้ไนท์หาให้แบบงามๆเลย
เฮ้ย
โอ้ยทำไมมันร้อนจัง
น้องๆคงจะชอบน่าดูเลยอะนะ
น้องๆว่าไอ้คงอยากจะดูไม่น่าดูเลยอะครับ
คือแบบว่า
เขาน่าจะรู้
ถ้าไม่รู้ว่ามันอยู่บนสุดอะ
อืมมันอยู่บนสุดด้วย
มันอยู่บนสุดอะ
เนี่ยโอ้มึงอ่ะเกินไปว่ะเดี๋ยวใส่ไว้เก็บทรงอ่ะ
มันก็ต้องคนนี้แหละ
ต้องคนนี้แล้วแหละ
อืม
จริง
เดี๋ยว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 พร้อมหรือยังล่ะโบ๊ท
พร้อมยัง
พร้อม
โอเค
หนูน้อยหมวกแดง
เดี๋ยวนะหมวกแดงนะ
เฮ้ยไม่มีอาการเลยว่ะ
เอ้ยโอ้โหมือมันไป <laughs> ออโต้เลยว่ะ
เฮ้ย
จะไปสามคันสี่คัน
มือมันออโต้อะ
โอ้
สี่ร้อย
โหมันมาถึงสี่คัน
ขอบคุณครับ
ยังไงครับ
เฮ้ยดึงดึงหน้าให้กดดึงหน้าให้กด
โอ้
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย
อุ้ยตายสายปี
ไอ้โบ๊ทไม่ได้เปลี่ยนชื่อไอ้โบ๊ทไม่ได้เปลี่ยนชื่อ ไอ้โบ๊ทไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ไปชื่อก่อน
อ่านี่ฮะ ดึงหน้าจะชื่อไอ้ไหน
ไม่ได้เสียเสียเชิงหมดเลยเสียเชิงหมดเลยเดี๋ยวไปชื่อก่อนไปชื่อก่อน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไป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 ลุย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 
โอ้ย
ลุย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 
โอ้ยหายอ่ะ
มา มา
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อ
แหม มาแล้วมาแล้วบอกวะ
เมื่อกี้สามคัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้ เมื่อกี้สามคัน
มาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้สามคันนะ
นี่คอมโบไปหนึ่งร้อยดอก
มาแล้วสวัสดีพี่โบนะคะ
เอาสามคันเมื่อกี้ไรค่าเลย
เอ้าอะไรอะไร
ค่ะถ้าเป็นสายเปย์ไม่โดนเทนะคะ
อะไร อะไร
โอ้ยเป็นสายเปย์เป็นเป็นสายเปย์ไม่ไม่ไม่โดนเทนะครับไม่โดนเทนะครับไม่โดนเทนะครับแบบนี้ผมไม่เทอยู่แล้วครับไม่เทแน่นอนครับเทอย่างเดียวครับไม่พูดเยอะ
อะไร อะไร เฮ้ยเอาว่ะหัวใจว่ะ
ใครมาช้าพี่โบมาช้าเหรอทุกคนขอบคุณค่ะ
บอกว่าช้าเหรอ
ไอ้บอม
เอ๊ะ
ยังไงไอ้เหี้ย
อย่า
ยังไงอะยังไงอะ
เธอ
ยังไงอะ
ที่ฉันก็ยังละเมอ
ยังไงอะ ยังไงอะ
มึงต่อยแรงนะที
ทุกอย่าง
ให้ฉันรักได้ อยากได้อะไร
เฮ้ย เยส
เกินต้องรออย่างเดียวครับมองไม่เห็น
สายเปย์จัดเลยไอ้โบ๊ท
อยากได้อะไรอยากได้ซุปเปอร์คาร์ค่ะ
วิ
ของโบ๊ทค่ะให้ได้ปะล่ะ
ไอ้บอสยังไงวะ
เหงื่อตกเหงื่อตก
ซูเปอร์คาร์กับมังกรเลยวะ
เรามาทำแค่เสียอาการมึงเฉยๆไงเออ
อ๋อ เฮ้ย
เอาเอาคาไปแทนแล้วกัน
หัวใจหัวใจหัวใจ
พี่สาวสวัสดีค่ะ ขอบคุณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถั่วนะคะ ฉันคนเดียวไหม
อืม
หัวใจด้วย
ไอ้ยิ้มอีกแล้วไอ้นั่น
ต่อยท้อง
โอ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจตรงกันเลยอะ
เอาอย่างเงี้ยไอ้เอาอย่างเงี้ยไอ้เอาอย่างเงี้ยนะ
โอ้ยเอาโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 เยอะเลยพี่โบ๊ท
เยอะเลยพี่โบ๊ท ทุกคนคะช่วยบอกพี่โบ๊ทว่าเปย์หนักๆกว่านี้ได้ไหมคะนี่มันน้อยเกินไปค่ะ
ธรรมดาธรรมดา
อันนี้คือน้อยเกินไปอะค่ะ
น้อยเกินไปด้วย
น้อยเกินไปด้วยมึงคิดเอาแล้ว ซุปเปอร์คาร์บอกเอาคาไปแทนได้เปล่าคา
ถ้าคือแบบถ้าให้เยอะกว่านี้อะ ธรรมดา
เดี๋ยวดูก่อน
รู้สึกว่าของพี่โบ๊ทแบบยังน้อยไปอะค่ะมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
ไอ้โบทไม่ถึงว่ะไอ้โบทไม่ถึงใจว่ะ
เข้าไปสองดอก อืมมาดิ
ขอบคุณหนึ่งร้อยถั่วนะคะสองร้อยนะคะ อ๋อ
โอ้โห
โอ้ไม่เอาเลื่อนเลย
เวล up เวล up ก็ดูอะครับน้องๆใครอยู่ top หนึ่งไอ้โบ๊ทเลขหนึ่งเนี่ยไอ้โบ๊ท top หนึ่งห้องเนี้ยอืม
มีอาการนะมึงอะ
ไม่มี
รอ
เรียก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 ชื่อพี่หน่อยสิ
มีอาการ
เอา
ขอบคุณนะคะ
ไอ้โบทมีอาการไอ้โบทมีอาการ
เอาเรียกชื่อพี่หน่อย
พี่โบ๊ทค่ะ
ของฉันเรียกชื่อพี่หน่อยว่าไงคะพี่โบ๊ท
อืม
แค่พี่โบ๊ท
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงอะมึงอะต่อยแรงเกินไป
เรียบร้อยเลยนะคะของตัวเองเวลาเปย์ก็คือเรียบร้อย
อืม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 มึงดูมึง replay มึงต่อยกูแต่ละดอก
มันเป็น acting
อืมเจ็บ
เรียกพี่ว่าที่รักหน่อยสิกล้าเปล่ากล้าเปล่า
ทำตัวแบบนี้ไม่น่าจะจัง
พี่สาขอบคุณห้าร้อยถั่วค่ะโอ้ยพี่โบ๊ทสู้ปะล่ะพี่โบ๊ทสู้พี่สาปะล่ะสู้ได้ปะล่ะสู้ได้หรือเปล่าทำตัวแบบนี้มันน่าโดนจังไหนเลขบัญชีคะจะได้โอนตังเข้ามาให้หน่อยเลยค่ะ
พี่อยู่ พี่อยู่ท็อปหนึ่งพี่อยู่ท็อปหนึ่ง
อืมพี่อยู่ top หนึ่งนะอืม หลับตาเปยังได้
พี่อยู่ top หนึ่งนะจริงเหรอ
มาดิ
เย่หลับตาไป
อยู่ top หนึ่งก็ลงไป top สุดท้ายได้นะคะ
อื มมึงไปจัดไม่รู้ว่ากดอะไรลงไปบ้าง มึงลืมตาทำไม
หลับตาเปอยู่ รวยปะ
ยังไม่ถึงร้อยเลยอ่ะแค่ห้าสิบเอง
เออเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วเก้าเก้าแล้วร้อยหนึ่งแล้ว
ใครๆก็ไปได้แบบเนี้ยเปล่า
โอ้ยแต่
จะไม่เก็บทรง แอคไปทีนึง
ขอบคุณนะคะ จะได้หาย
อือคนอะไรร้องเพลงเพราะ
มันยังได้เยอะกว่านี้อีกอ่ะมันได้เยอะกว่านี้นะถ้าแบบตั้งใจจะเปย์ห้อง
อาการอ่ะเฮ้ย ออกได้อีกอย่าเก็บโกด
ไอ้เชี่ยมันเก็บทรงว่ะไอ้เชี่ยโบทมันเก็บทรงว่ะ
เรามันได้เยอะกว่านี้นะคะเพราะว่า
เออ
เวลาไปเปย์ห้องอื่นอ่ะก็เปย์เยอะแบบนี้หรือเปล่าถ้าอยากจะเปย์ห้องนี้ก็เปย์ให้เยอะกว่านี้นะคะ
แล้วเขารู้ได้ไงว่ากูไปห้องอื่น
อุ้ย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 
เขารู้ได้ไงว่ากูไปห้องอื่น
ห้องนี้เยอะสุดแล้วตอนเนี้ย
พิมพ์ที่ห้องนี้เยอะสุดแล้ว เอาที่หนึ่งอะครับ
แป๊บนึงอะครับ
พันก้อนหัว
อืม
ทำไมนะ พอแล้ว พอยัง
ขอหวานๆสักรอบ
ขอหวานสักรอบเลย
เออ
พี่โบ๊ทสู้เขา หรือว่าเขาอาจจะไม่สู้คะ
สู้เปล่า
ทำหน้าบึ้งหน่อย
ไอ้บอสจัดหน่อยดิจัดให้จัดให้เด็กมันดูหน่อยดิว่าแบบของจริงเขาเป็นยังไง
ไม่ได้นะ อารมณ์ดี
ไม่เหลืองบให้กูแล้วไอ้โอใช้หมด
ห้าร้อยห้าร้อยจุบจุบหน้าทีนึง
อุ้ยส่งจุ๊บไปหา
จุบหน้าไปทีนึงเอาดิ้
ไอ
เฮ้ยเราสั่นอะเราสั่น
เกิดเลยนะ
โอ้โอ้โอ้
หมายเลข
โอ้ยนิ้วแตก
ย้ำอย่าเสียอาการ
นิ้วแตก
เพราะ
ค่ะ น่าจะลืมกันแล้วที่ประกบมาจำได้ไหมจำได้ค่ะ
ให้ให้คนดูได้ครับ เลือดออกครับทุกคน
พี่สาขอบคุณค่ะ
ผมไม่เกี่ยว
เลือดออกครับ
พี่สาสู้เขาไหมคะ
ดูดูมันเล่นครับนี่แค่ถ่ายคลิปนะครับดูมันเล่นครับทุกคน
ห้าร้อยถั่วนะคะได้เยอะกว่า
เดี๋ยวปิดสี่ดาว
มีคนเดียวว่าคือ
ปิดสี่ดาวโอ้ยเออ
มีเยอะปะวะพี่สีดาวเนี่ยเฮ้ยเขา
หาเรื่องให้กูเจ็บตัวเนี่ยมึงเนี่ย
ส่งอะไรมาวะกบหน้ามึงไปแล้ว
อ่ะร้องผิด เปิดสี่ดาว อ๋อ ต้องเปิดห้าดาวด้วยนะคะ ถ้าเปิดสี่ดาวแล้วนะคะ
ปิดยังอ่ะ
มือนี่เช็คอินยัง
ไปปิดสีดาวแล้วไปกันดีกว่า
เดี๋ยวปิดสี่ดาวไปเลย
มาลองจ้องตาหน่องแน่
ไป ไอ้ว่าปิดสี่ดาว
เก่งอีกแล้ว รอเขาดีใจกัน
อยู่ยากนะห้องเนี้ยลิขสิทธิ์บานเลยนะอืม
ขอบคุณค่ะเอ
อ้
ยเสียอาการ
ืม ว่าโอ้โอ้โอ้ยเนี่ยตามมึงนะกูออกเลยมาตามมึงมึงมานั่งมามา มา
เปิดไว้รอเลยเปิดไว้รอเลย
กูจะไม่เสียอาการจริงๆ
หาให้หาให้ไม่ต้องห่วง
ต่อไปกูมึงมา
เจอเฮียโบ๊ทแน่
กูนั่งเงียบกิ๊บ
ดูครับทุกคนดูมันทำครับ นี่ฮะตรงนี้เลยฮะ
ช็อตไหนวะแสดงว่าในกล้องก็ต้องเห็นดิ
นี่ฮะ ตรงนี้เลยฮะ
เออใช่
ในกล้องก็ต้องเห็นดิ
ตรงนี้เลยฮะ กดหน้าจอเปลี่ยนชื่อมึงเปลี่ยนชื่อ มีอาการ
ยังยังยัง
เอาเหรอ
เก็บกดเมื่อกี้เก็บกด
ส่วนตัว
อ๋อเก็บกดส่วนตัว
ส่วนตัวล้วนๆไป let's go
เปลี่ยนเป็นมาแล้ว
หาให้งามๆ
ใครก็ได้มาเลยเก็บทรงให้อยู่
ไอ้โบ๊ทคนนั้นเลยจัดไปโอ้
มึงมีอาการ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้บ้าปัดขวา
มีอาการแค่
มึงปัดทำไม
เออ
สวัสดีที่รัก คอมโบไปก่อนคอมโบไปก่อนเปิดไปก่อน
โอ้เย้เย้เย้ของจริงว่ะ
อะไรนะ ฮะอะไรนะ
ของอื่นก็เริ่ม
ไม่มองด้วยอุ้ยอะไรอะไรวะ
โอ้ยมีคนทับ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ตกใจของกู
ของใครน่ะ
ไม่รู้ปล่อยไปก่อนปล่อยให้ตกใจไปก่อน
ใครให้ตกใจมึง
เอาอะไร
เอาตัวละร้อย
หัวใจหัวใจหัวใจ
หัวใจหัวใจหัวใจ
สวัสดีครับด้วยทักทายก่อน
เป็นรูปของขวัญ อุ้ย
ไอ้ไผ่ยิ้ม ไอ้ไผ่ยิ้ม
อุ้ยส่งหัวใจพี่บาสส่งหัวใจ
ดีครับ
นี่เรียกชื่อบาสหวานๆหน่อยครับ อืมครับแบบน่ารักซะด้วย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยตกรถไปอีกแล้ว
หวานหวานเนาะทำไงเนี่ยรู้สึกเขิน
ยาว
รออยู่นะเอาดิครับ
รออยู่นะรออยู่นะ
ไอ้หมามันร้าย
อะไรอ่ะมั่ว
พิมพ์อะไรแบบพิมพ์อะไรไปพูดดิ
เอ้ยไอ้บ้านเรา
รออยู่นะห้าห้า
อ๋อ
รออยู่นะ
ไปส่งไปอีกตัว
จะส่งก็กดจะส่งก็กด
เอาไว้
ส่งไปอีกตัว
เอาไว้
เอาแล้วแต่แล้วแต่มึง
ส่งส่งดิรออะไรอ่ะ โอ้โห
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ย
แค่เรียกชื่อก็น้องเขินอ่ะน้องเรียกไม่เป็น
พี่บ้านค่ะ
เรียกไม่เป็นเอาไง
มึงยิ้มกูมึงยิ้มยิ้มทำไมยิ้มทำไม
โอ้โหถ่ายทอย โอ้โห
เจี๊ยบเลยอ่ะ
เอาไงเขาไม่เรียก
โอ้โหขอเจี๊ยบก่อนเจี๊ยบก่อน
โอ้เขาเขินอยู่เขาเขินมึงอยู่เขาเขินมึงอยู่อะไรเขินทำไม
เขินไหมเขินทำไมเร็ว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 
เขินทำไมน้องทำไม่เป็นอ่ะ
น้องทำไม่เป็นเดี๋ยวพี่ทำให้เดี๋ยวเออเดี๋ยวพี่ทำให้ บาสสุดหล่อก็ได้มา
มาสลอกก็ได้ฮ่าฮ่าเอาอีกแล้ว
พี่บ่าวสุดหล่อกันหน่อย
อันเนี้ย มึงเป็นที่อะไร
โอ้ my god
วาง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 
เหงื่อแตกเลยเนี่ย
โอ้ยเหงื่อแตกเลย
เราลองเหงื่อแตกแล้วเนี่ย
ยังไง
ฮึบ
เผื่อเผื่อมันจะมีแรงบันดาลใจ
ฮึบ ไปสักร้อย
โอ้โห
เผื่อจะมีแรงบันดาลใจ
อย่าลุ้นว่ามึงอ่ะ
กูลุ้นอยู่เนี่ย มีคนเม้นมาพี่บ้าขา
อย่าอย่า การหัวแล้วกู
พี่บ่าวล่ะ
แค่พี่บาสก็สลังสลังสลังสั่นแล้ว เอาเอาอีกเหรอเผื่อแบบใจเขาจะมาอีก กดไปกดไปกดไปกดกดต่อกดต่อ
ใจมาหน่อย
มันมันได้
เขินเฉยเลย
มีแต่คนเรียกพี่บาสจ๋าเลย
พี่บ้าจ๋าพี่บ้าขาเต็มคอมเมนต์เลย เออเดี๋ยวดิ
เดี๋ยวดิ
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่เนี่ย
ให้พี่แปดพูดแทนเลย
ให้ใครนะ
ไม่ได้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 พิมพ์ไปพิมพ์ไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พูดแทนน้องเลย
เนี่ย ไม่ได้เราอยู่ครับ
เหมือนเหมือนเหมือนเราแกล้งเขาอ่ะ
เออ
สุดหล่อ
กูยังไม่รู้สึกเท่าพวกมึงเลย มึงบ้าหรือเปล่า
พี่บาสสุดหล่อมึงได้ยินหรือเปล่ามึงได้ยินหรือเปล่าพี่บาสสุดหล่อน่ะ
โอ้ ได้ยินแล้วเอาของของเฉยเลยขอบคุณครับ
พอพอพอเดี๋ยวหาเขาแกล้งเขา
เออ
ส่งส่งส่งออกส่งกันออกไปส่งอะไรดี
ก็
อะไรก็ได้ร้อยหนึ่ง
ส่งหัวใจส่งหัวใจกันออกไป
ไปไปไป
ไปไปไปเออนั่นแหละ
อะไรยิ้ม ดอกสุดท้ายดอกดอกสุดท้าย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 
ทำไมกูหาเรื่องโดน โอ้ย โอ้ยเจ็บจริงเจ็บจริง
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะพี่
ขอบคุณนะพี่
อุ้ย
โอ้ออกแล้วออกแล้วโอเคจบคลิปแล้วกัน
อืมเพชรหมดไม่ใช่อะไร
เพชรหมด
<laughs> เติมมันน้อยไปหน่อย
เหมือนกูโดนฟรีอ่ะโดนฟรียังไง
คุ้มแล้วเนี่ยคุ้มแล้ว
นี่ดูเลยดูดูดูไอ้มาร์คทำกูเนี่ยโอ้ยไหน
เออ
ไปแล้วกู
ไม่อยู่แล้ว
ไอ้บังมาแล้ว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบอย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กดที่สำคัญอย่าลืมกด
subscribe กระดิ่ง
ให้ fadsayong Channel ครับผม
โอเคครับ
อยากให้เปย์อีกก็เม้นมานะแล้วก็
ใช่ครับ
donate มาด้วย
กดไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
donate มาอยากให้เปย์เยอะก็ก็ donate มาเยอะ
ใช่ donate มาเยอะ
มาเลยเลขบัญชีนี้เลยพับ <laughs> ไป
ครับโอเค